สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะแนะนำการต่อวงจรของสวิตช์สามทางให้กับเพื่อนๆครับ เริ่มจากรูปร่างหน้าตาของสวิตช์ทางเดียวและสวิตช์สามทางนะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยโดยสวิตช์ทางเดียวนั้นก็จะมีขีดสีดำอยู่ด้านบนแต่สวิตช์สามทางนั้นไม่มีขีดสีดำครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์สามทางนะครับตัวที่ใช้ต่อวงจรในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นของยี่ห้อ Panasonic Y Series สีขาวรุ่น ดับเบิลยู อี จี ห้าศูนย์ศูนย์สอง เค ครับ ที่อุปกรณ์นะครับก็จะระบุว่าสามารถทนกระแสไฟฟ้าได้ สิบหก แอมป์และใช้งานแรงดันไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี ครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับก็เหมาะสำหรับสายทองแดงที่เป็นสายแกนเดี่ยวตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ถึงเบอร์ สี่ เท่านั้นครับเหมาะกับการใช้งานคู่กับสาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง และสาย วี เอ เอฟ เป็นต้นครับ ไม่แนะนำให้ใช้กับสายทองแดงฝอยนะครับอย่างเช่นสาย วี เอฟ เอฟ ครับ ถัดลงมานะครับก็จะมีร่องเล็กๆใช้บอกระยะในการปอกสายครับเพื่อวัดขนาดความยาวของสายทองแดงที่จะทำการปอกสายครับ ที่ด้านขวานะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าของสวิตช์สามทางครับโดยขั้วที่ด้านบนนะครับก็จะเป็นขั้วหมายเลขศูนย์ซึ่งทางสองรูนี้นะครับจะต่อถึงกันมีไว้สำหรับเพื่อต่อพ่วงไปอุปกรณ์อื่นต่อไปครับเช่นอาจจะพ่วงไปยังสวิตช์อีกตัวหนึ่งหรือหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งก็ได้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นขั้วในหมายเลขหนึ่งและขั้วในหมายเลขสามครับ หลักการทำงานของสวิตช์สามทางนะครับภายในก็จะมีหน้าสัมผัสทองแดงอยู่ครับ โดยจะต่อจากขั้วหมายเลขศูนย์ไปยังขั้วหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสามก็ได้ครับ จากตัวอย่างนี้นะครับหน้าสัมผัสก็จะเชื่อมต่อจากขั้วหมายเลขศูนย์มายังขั้วหมายเลขหนึ่งครับ และเมื่อเรากดสวิตช์หนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วหมายเลขสามครับ และเมื่อเรากดสวิตช์อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสของสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วหมายเลขหนึ่งแทนครับ สวิตช์สามทางนิยมใช้กับต่อโคมไฟบริเวณบันไดนะครับบางครั้งจึงนิยมเรียกว่าสวิตช์บันไดครับ หรือเพื่อนๆจะใช้งานในส่วนต่างๆของบ้านก็ได้นะครับเช่นในห้องนอนก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับ เพื่อนๆมาลองดูตัวอย่างการต่อวงจรสวิตช์สามทางสองตัวควบคุมหลอดไฟหนึ่งหลอดกันสักเล็กน้อยนะครับ เริ่มจากเดินสายลายในเส้นสีน้ำตาลนะครับจากเบรกเกอร์ในตู้ไฟฟ้ามายังขั้วหมายเลขศูนย์ที่สวิตช์สามทางตัวแรกครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเดินสายจากขั้วหมายเลขหนึ่งที่สวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งไปยังขั้วหมายเลขหนึ่งที่สวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายจากขั้วหมายเลขสามที่สวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งไปยังขั้วหมายเลขสามที่สวิตช์สามทางตัวที่สองครับ และเดินสายจากขั้วหมายเลขศูนย์ที่สวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้ว L ของหลอดไฟ และเดินสาย neutral จากขั้ว N ที่หลอดไฟไปยัง busbar neutral ที่ตู้ไฟฟ้าครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาในระบบนะครับไฟก็จะไหลผ่านเส้นลายเข้ามายังขั้วหมายเลขศูนย์ที่สวิตช์สามทางตัวที่หนึ่ง และก็ไหลผ่านจากขั้วหมายเลขศูนย์มายังขั้วหมายเลขหนึ่งนะครับ และไหลผ่านสายไฟมารอยังขั้วหมายเลขหนึ่งที่สวิตช์สามทางตัวที่สองครับ เมื่อเราทำการกดสวิตช์สามทางตัวที่สองหนึ่งครั้งนะครับ หน้าสัมผัสภายในสวิตช์ก็จะสลับจากขั้วหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วหมายเลขหนึ่งที่มีไฟมารออยู่ครับ หลังจากนั้นนะครับไฟก็จะผ่านสวิตช์สามทางตัวที่สองมายังขั้ว L ที่หลอดไฟก็จะครบวงจรทำให้หลอดไฟติดครับ และถ้าเรากดสวิตช์สามทางตัวที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหน้าสัมผัสภายในของสวิตช์นั้นก็จะสลับการทำงานจากหมายเลขศูนย์มาต่อกับขั้วหมายเลขสามไฟก็จะสลับจากเดิมที่เคยไหลผ่านจากขั้วหมายเลขหนึ่งมายังขั้วหมายเลขสามแทนครับ ก็จะส่งผลทำให้ไฟฟ้าไม่ครบวงจรหลอดไฟก็จึงดับครับ